โอเคครับผมก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกมอุลตร้าแมนอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมาสู้กับอุลตร้าแมนที่สู้กับอุลตร้าแมนฮาโร่นะผมไม่รู้นะมันเชื่อจำไม่ได้ โจ้มาอีกแล้วต้องเป็นอย่างที่ที่แบบเราต้องมาทุกครั้งจึ๊บ มาในน้ำอีกแล้วไอ้ผู้ชมนี่ก็ดูอย่างไร เลิกดูเลยเว้ยเราไม่อยากไอ้นั่นแล้ว เปิดมาก็เจอกับฟีฟีรัส เฮ้ยนี่มันลูกน้องไอ้ตัวนั้นนี่หว่า เฮ้ยไม่เป็นไรเมื่อไหร่มันจะปลดล็อกเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อืมอืมเดี๋ยว ยังทันได้พูดคุยกับท่านผู้ชมเลยเดี๋ยววันนี้ก็ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไหนเรา ผมไม่ได้ไปไหนผมจะตั้งหลักไม่ต้องตั้งหลัก เข้ามาสิ ไม่เข้ามาเข้ามาเองก็แล้วกัน ไป อูเอคิงบอกเอาละข้าเก่งๆชุด เฮ้ยดูเฮ้ยดูสัตว์ประหลาดมันทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
เอาเอา
ลูกฝนมันจะตกเดี๋ยวกลัวไปเล่นเครื่องเล่นแล้วไฟเฟยมันจะดูดยาปุ้มบอกอยู่
งั้นก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นหรอก
เป็นวันพรุ่งนี้เราค่อยไปเนาะถ้ามีมีแดดออกเนาะ
โอเค แค่นี้แหละเอา
จ้าจ้า ครับ
ก็ขออภัยนะที่เสียมารยาทนิดนึงโอ้โหยังไปทันที่ไม่ได้ทำอะไรห่าเลย ผมว่าผมตายใช่จริงๆ เสื้อผมไม่เสื้ออ่ะ เอองั้นแหละเสื้อผมไหน ท่านผู้ชมเราจะตายแล้วทำไมทำไมเลือดเราไม่กระพริบเลยวะ เออ ต่อยต่อยแม่ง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  ต่อยแม่งเลยสัตว์ ไอเรือรู้สึกว่าถ้าเราพังเรือจะได้เงินด้วยนะ โอเคมีฟรีรัด อะไรแล้วมาทำไมไม่ไอ้เบิ้ลเนอะ ขาไปเงินตายไม่เงินตายแล้วถ้าโดนต่อยแล้วตายนะจะหายดู <laughs> พักเองหาเองมันมันมันทำอะไรมันเนี่ย มันเซลฟี่เหรอ นี่นดูดูมันทำ เฮ้ยมันมีระเบิดอยู่ที่มือด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกทำอะไรไม่ทำอะไรไม่จะยืน นี่หาพี่ยิงเหรอ โอเค ว้าวมาแล้ว อุ้ยตุ๊ดอุ้ยอุ้ยโอ้ เดี๋ยวจะตายจะตายเอาจะตายเลือดห้าสิบสี่เอง อุ้ยกระตุกอันนั้นเนี่ยตาย โอเคมีเพชรเยอะครับท่านผู้ชม อย่าไปกลัวมันครับ โอ้โหโอ้โหนี่ลุมเลยเนี่ย ไม่จะลุมอะไรกันนะ วัตถุอืม ผมมาดูนะว่าเพชรผมเหลืออะไรผมใส่เพชร ไม่เปลืองเปลือง อุ้ยอะไรวะเนี่ยเจอบอสบอสบอสปาระเบิดมา แล้วไงบูมระเบิดเลย โอเคโอเคแม่งบุกทางด้านหลังโคตรขี้โกงเลย โอ้ ตู เฮ้ยจะมาลอยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอยใช่ไหม ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วอืม อืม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  รู้สึกว่า เราต้องทำแบบนี้นะ ถึงจะเล่นได้ โอ้ยฟิฟิลัสบอกอูยอมแพ้ก็ได้ไปแล้ว เจ้ยได้เต็มเลย ครับจะได้เลโอไหมเดี๋ยวได้เพชรห้าสิบเออ เรายังอยู่หวังได้เพชรห้าสิบ โอ้ยอยากได้เวนวะเวนอุลตร้าโอ้โหเฮ้ยมีซีโร่ด้วยอยากได้ซีโร่ว่ะ ถ้าได้ซีโร่นี้ ชนะหมดทุกอย่างเฮ้ยมีกี่ด่านวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อน หลังจากลีคิง อันนี้ร่างส่งอันนี้เออมีมีหลายร่างอะเนี่ย มีหลายด่านด้วยเนี่ย โอ้โหมันมันบางทีมันก็ซ้ำบ้างนะพวก บางทีแต่อันมันก็ซ้ำตัวบ้างนะ เออมันก็ซ้ำบ้างอยากเจอตัวหอยอะ แค่เอาตัวนี้ก่อนนะแล้วกัน หาสามารถเอาตัวไหน อยากไรไม่รู้อะไรอะ ได้กี่ครั้งอะ ไม่รู้นะ โอเคไปสู้เลยจะเสียเวลา เจอมาอีกแล้วคนโล ปุ๊บ โอ้ลมจะนกหัวกาดเมืองพังแน่นอน เข้ามาทำอะไรเมือง มาแล้วเอ๊ะอะไรอะ skill เหรอ อุ้ยนี่นี่โอ้โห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  เมื่อกี้มันทำอะไรลงไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรแรงเลย โอ้กดค้างนี่ นี่อย่ามาฟันเรา เดี๋ยวได้คิงแม่งไม่ตายโจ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 นี่เอาไปละเอาไปละ เก็บไป ไง ไงอะ เนี่ยลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ศิษย์ศิษย์ที่จะเอออย่าอย่าหันมาฟันเรา นี่ไปก่อนโอ้ยมันมันยิงว่ะ เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะนี่เอาไปละเอาไปละเอาไปละ อย่ามาลอย นี่ก็ ยิงอยู่ได้ ยิงยิงได้ วุ้ยวุ้ยอือหือวิ่งมา วิ่งวิ่งมาฟันอะ จะเจอบอสยังตอนนี้จะเจอบอสก็เจอได้นะ เพราะเราเลือดกำลังดีอยู่เลย อูดเนี่ยให้มันมาแบบเนี้ย เราถึงจะสู้มันได้ง่ายหน่อย มันจะได้อยู่ด้วยกัน มันจะทำให้ยิงยิงอีกยิงง่าย หมดยัง แล้วคำว่าไอ้คิงมันหนักมากใช่ไหม อุ้ย ตกใจหมดเลย จ่อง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหบอส ไม่สนใจเดี๋ยวบอสอยู่ตรงไหนแต่ที่รู้ ยิงเป๊บ อุ้ยเอาไงอะ เดี๋ยวเราต้องหาพื้นที่กัน อย่าอย่าตามเรามาบอกว่าอย่าตามเรามา อย่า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 ตาย ตายแน่นอน โอ้ยเอือตายมีเพชรกี่อันวะเนี้ย ไม่รู้ว่าจะ เอ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ย โอ้ เออ ขอไม่ยอมแพ้ รู้สึกว่าต้องซื้อ skill นะ ซื้อ ซื้อมันได้อะไรบ้างไหมเนี่ย หรือว่าเราซื้อไปแล้ว skill มันคือ skill อะไร เพชรเหลือแค่นี้เหรอ เติมเพชรได้ปะ ได้เหมือนกันวะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะฟรีป่ะ โอเค ไปสู้กันต่อเลยดีกว่านะ เคทำกับเราไว้เจ็บแสบมากไอ้นี่นี่ เราไม่ยอมแพ้หรอก มาใหม่อีกรอบก็ได้คนเรามา รู้แหละจะต้องสู้ยังไง มันให้กดค้างใช่ปะล่ะอู้เดี๋ยว ตกใจ นี่เอาปะนะเอาปะนะเราต้องกดค้างแบบนี้ มันถึงจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วเราก็ ตีตีไปเลย เออ ขอบคุณที่ช่วยบอกถ้าเราไม่ ถ้าถ้านายไม่บอกเราตั้งแต่แรก เราก็ไม่สามารถชนะได้หรอกนี่เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมมันใช้ได้จริง นี่เอาปะนะ แล้วก็ถอดออกมาห่างไกลแล้วมันแล้วเราก็ไปต่อยมันโก เฮ้ยทำไมเราต่อยเราเลือดมันลดด้วย ก็ไม่รู้นะ เตรียมยิงได้เลยค่ะ ยิง <laughs> อยากได้ท่าใหม่อู้ดูมันมันเตรียมตั้งการยิง เอาไปเอาไปอืมอืมอืม เวทซี่ผมผมพวกมั่วเนี่ยพวก นี่แหละบอสบอสวอตวอตวอต วอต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 โอ้โห วอตวอตวอตบอกเลยต้องวอต วอตก่อน เอาตัวอื่นตายหมดเลยเหรอกากว่ะ เหลือแต่บอสสวัสดีครับบอส สวัสดี เดี๋ยวผมขอชาร์จพลังก่อนนะครับ ก็จะ สู้กับไปอุลตร้าแมน เจ้ย วันนี้ก็เฮ้ยได้อุลตร้าเซเว่นซีโร่อะ เฮ้ย อย่างอื่นนะโอ้อย่างอื่นนี่กาก โอ้ว่าไม่อย่างอื่นไม่ไม่กากแล้วมีซีโร่สี่สิบ โอเค ได้ลองซีโร่ไปบ้างดิ เอาซีโร่ไปด้วย เอาเราก็มีอยู่อันหนึ่งเราไม่ใช่หรือ น่าจะเอาซีโร่ไปได้นะเพราะเรามีซีโร่อันหนึ่งแล้วนี่ โอเคไป เอาทำไมซีโร่เราไม่ได้เอามา จะบอกตรงนั้นอยู่ในตัวเราอะ เออมันไม่ได้อยู่ในตัวเราด้วยซีไก่แล้วซีโร่ หายไปไหนแล้ว ผมไม่ค่อยรู้ด้วยดิพวกอัพสกิลไม่คุ้มปีน อืมดูเลือดฟรีไปแล้วเหลือเจ็ดสิบเจ็ดตั้งแต่ เจ็ดเจ็ดร้อยนะ อืมอืมอืมโอ้โหเราต่อยเป็นร้อยเลย จุกจุยเลือดตอนนี้เลือดเราไม่ลดเลย โอเค วันนี้เพเพราะเพราะ วันนี้อาจจะ ลงคลิป ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะพวกการแพ้นี่แหละ มันทำให้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เอาเอ้ยเอาไปละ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  อืมอืมเตะดาวหางดาวหาง ไป ต้องต้องเร่งเวลาหน่อย อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เตรียมยิงได้เลยค่ะโอ้โหเตรียมยิง อืมเอ้ยอะไรนะรถพัง อุ้ยเอลิคิงมันไอ้นั่นเยอะกว่า เอลิคิงมัน มันค่าไปวงกว้างเยอะขึ้นนะเนี่ยอู้เดี๋ยวไฟไหม้ เอาไปเอาไป เป็นไงครับเสียงผมดังขึ้นนะผมก็แสดงออกยิ่งขึ้นแล้ว อ่าผมก็เลยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไอ้ฮือ เกมนี้มันชอบปล่อยจริง ก็เราชอบพวกเราชอบปล่อยอ่ะ อืม อืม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  รัวๆเอ้ยมันทำรัวๆได้ไง พวกแกไม่มีการบอกนะเราเรามีการบอก อืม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 โอ้โหหมัดแรงมาก ถ้าโจมตีไปสิบตัวนี่ไม่รู้นะว่าเหลือเท่าไหร่ โอเคไปต่อเลยอุ๊ยเหมือนว่าจะเจอบอสแล้วนะ เอดี้คิงอะ เอดี้คิงเป็นบอสไม่ใช่เหรอ เออน่าจะแล้วทำไมแต่ ทำไมมันดูตัวเล็กจัง เตรียมยิงได้เลย อู้ตึง โอ้โห โอเคเหลือแต่ไซส์พวกเอดี้คิง อืมเหลือเอดี้คิงตัวบอส วอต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 ขออ้อนวอน ตายยัง ยังไม่ตายเอานี้ไปกินอือหือแม่งไม่ถ่ายด้วย คลิปจะนานเกินไปแล้วนะ เออจ้าจ้า อุดอือหือเกือบโดน เอาได้ไงมึง มึงมึงมึงมานี่นี่อุ้งตา หน้าข้าง สปอยแล้วคนหล่อไปแล้ว จ้า ว่าเปิดได้อะไรวะเนี่ยได้เข็มกัด อย่างอื่นก็เหมือนเดิมได้แค่ของ โอเคครับ เออจะเอาอีกอันหนึ่งไหมใส่อีกไหมเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ จะแค่ต่อต่อไปเลยครับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะซึ่งใครชอบกดไลค์นะครับถ้าใครไม่ชอบก็ ถ้าจะกด กดไปเถอะนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่กดไลค์ก็ได้นะครับ